สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนจบเกม granny ภาคที่สามนะครับ โอเค ซึ่งของมันก็จะตอบต่างกันออกไป ซึ่งสามารถดูได้ในคลิปนี้ หรือสามารถดูได้ในคลิปเต็มอีกคลิปนึงเลยก็ได้นะครับ โอเค ซึ่งเกิดมาเราก็ต้องไปเอาหยิบไขควง เอาไขควงมางัดประตูก่อน ซึ่งหลังหลังจากเรางัดประตูอะไรเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะอยู่ที่บ้านของคุณยายกับคุณตา ซึ่งโหมดนี้คือโหมดที่จะไม่มีคุณตากับคุณยาย แต่ว่า Slendrina นั้นจะอยู่กับเราอยู่ ซึ่งวิธีที่เราจะเอา Slendrina ออกไปทุกคนก็น่าจะรู้ก็คือเอาตุ๊กตาหมีไปใส่ ในเตียงนอนของมัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องเปิดหาของอยู่ ซึ่งของใน map นี้มันจะ drop ต่างกัน แต่ละคนจะทุกมันจะ drop ต่างกันนั่นแหละ โอเค ซึ่งบางทีก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราก็ต้องทำการหาไปเรื่อยๆ โอเค ผมก็ทำการเปิดหาไป ซึ่งถ้าเกิดเราได้มะพร้าว เราก็ต้องเอามะพร้าวไปตัด โอเค ซึ่งหลังจากเราตัดได้มะพร้าว เราก็จะทำการได้ไอเทม drop ตามที่มันสั่ง ซึ่งไอเทมนี้คือห้องอาวุธ เดี๋ยวผมก็จะพาไปห้องอาวุธกันเลยนะครับ โอเค ซึ่งห้องอาวุธนั้นจะอยู่ที่ชั้นที่สอง ผมก็จะเป็นการจะไปที่ห้องอาวุธ โอเค เปิด ก็อยู่ตรงนี้ ทำการเปิด โอเค ซึ่งเราก็ต้องทำการหาหินตามที่มัน drop คือมันจะ drop อยู่นอกบ้าน อืม อืม แล้วก็ อือหือ โอเค โอเค เราทำการเจอตุ๊กตาแล้วเดี๋ยว ผมจะเอาตุ๊กตานั้นไปใส่ที่เตียงนอนของ เขาก่อนนะ โอเค โอเค หลังจากที่เราใส่ตุ๊กตาให้เขาปุ๊บ เขาก็ทำการ drop กุญแจออกมา เป็นไอเทมต่างๆ ซึ่งเราได้กุญแจห้องใต้ดิน เอาไว้ไข ซึ่งหลังจากที่เราหาหินกันได้แล้วสองก้อน หรือสามก้อนเราก็ทำการไปที่ หาแจกัน ซึ่ง ทำการดีดแจกันออกไป ซึ่งแจกันนั้นจะมีทั้งหมดสองอัน อีกอันก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงห้องที่เราเอาตุ๊กตามาใส่ให้ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปตักน้ำ ที่ห้องครัว ซึ่งเราก็ต้องเอาน้ำนี้ไปไว้ใน เอ่อห้องใต้ดินนั่นแหละ เออ ซึ่งหลังจากเราเอา แจกันนั้นไว้สองที่เป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้มันก็จะมีไอเทมขึ้นมาตามที่มันสุ่ม ซึ่งผมได้กุญแจสีทอง ซึ่งกุญแจสีทองนั้นเราต้องไปไขที่ชั้นสองที่ห้อง ส่วนตัวนี้เราก็ต้องเอามาใส่ไว้ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราจะยังเปิดไม่ได้เนื่องจากว่ามันไม่มีไฟ สวิตช์นี้คือสวิตช์ที่เปิดประตู และหลังจากที่เราเจอท่อนไม้เราก็ต้องไปที่ชั้นสอง แล้วก็เอาไว้ที่เตาผิง เพื่อ ที่เราจะไล่นกที่อยู่ข้างบน เพื่อเราจะเอาไอเทมออกมา ซึ่งก่อนที่เราจะเอาไอเทมนั้น เอ๊ะ ก่อนที่เราจะจุดไฟได้ เราต้องมีไม้ขีด ซึ่งผมต้องไปหาไม้ขีดก่อน แต่ว่าก่อนตอนที่ผมหาไม้ขีดนะผมดันเจอไอเทมนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นไอเทมห้องที่เราจะไปเปิดสวิตช์ไฟฟ้า โอเค นี่เราก็ทำการเจอไม้ขีด แล้วเราเราก็เจอทำการแผ่นไม้ ซึ่งผมก็ต้องเอาไม้ขีดนั้นไปจุดไฟก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการได้ไอเทมขึ้นมา ซึ่งสายไฟนี้เราต้องไปที่ห้องไฟฟ้า เพื่อทำการต่อสายไฟ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการเอาไม้กระดานนี้ ไปต่อไว้ตรงนู้น ซึ่งเราต้องทำการกดปุ่มนี้ก่อนนะ โอเค ประตูก็จะทำการเปิด เอาไม้ ไปวางไว้ โอเค เราก็ทำการไปเอาไอเทม โอเค เราก็ทำการ เปิดสะพานลงมา เออ มันต้องเอาสะพานลงมาไม่ใช่เหรอ โอเค ซึ่งเราก็ทำการผ่านด่านนี้ไปได้ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้าใจ เดี๋ยวผม ถ้าเกิดยอดวิวมันดีเดี๋ยว ผมจะทิ้งคลิปเต็มๆเอาไว้ให้ มั้งนะ ถ้าเกิดมีนะ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมมีคลิปเต็มมาให้อยู่ โอเค